สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาให้ด้วย แล้วก็ท่านที่เขียนคอมเมนต์อัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆมาให้ด้วย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ โอ้โห แฟนๆแห่มาปกป้อง พี่หลิงของเราแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เขากลัวทัวร์มาลงค่ะ เหตุเนื่องมาจากเมื่อวันก่อนที่น้องหลิงน้องออมไปออกรายการ Standard Pop เนอะ และมีบางช่วงบางตอนที่น้องหลิงได้ร้องเพลงที่ชอบ หนึ่งในนั้นคือ Yesterday Once More เนอะ เพลงเก่าร้องเพราะมาก อ่ะ มาฟังดูกันอีกครั้งนะคะ
When I was young, I listened to the radio, listen for my favorite song. But ทำไมอยู่ดีก็ไปนานเลย But they're back again, just like a long old friend.
และนี่ล่ะค่ะก็คือเสียงร้อง ไพเราะเพราะพริ้งมากๆของน้องหลิงน้องหลิงนี่ มีพรสวรรค์ทางด้านร้องเพลงเหมือนกันนะ โอ้ ก็เรียกได้ว่ากินใจค่ะ แฟนๆชาวจีนบอกตามหามาตั้งนานคือหลังจากช็อตนี้ออกไปก็ยังไม่มีใครตัดให้เขาไงช่วงที่น้องหลิงร้องเพลงนี้พอมีคนเอามาลงอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าเรียกเสียงเกรียวกราวบอก โอ๊ยหลิงหลิงเธอมีด้านไหนที่เธอไม่เก่งบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยหลายคนบอกจะตั้งเป็นเสียงริงโทนเลยขอบคุณคนที่เอามาโพสต์มากๆเขาจะเซฟเอาไว้เลยแล้วเดี๋ยวจะเอามาตั้งเป็นเสียงริงโทน นะหลายคนเห็นด้วยบอกใช่ใช่ฉันก็จะทำเหมือนกันจะเอาตั้งเป็นเสียงริงโทนเลยแหละ ทำไมถึงบอกว่าทัวร์จะมาลงน้องหลิงมีแฟนคนนึงบอกว่า ฉันว่าพี่หลิงยังร้องเพราะกว่าต้นฉบับอีกอะ เท่านั้นล่ะค่ะโอ้โหหลายคนบอกเธออย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวแบบเรื่องการร้องเพลงอ่ะคือประมาณว่า เขาชอบดาราคนไหนชอบนักร้องคนไหนอ่ะ เขาก็รักในเสียงร้องของนักร้องคนนั้นไงเดี๋ยวนักร้องคนนั้นเจ้าของเพลงต้นฉบับหรืออะไรเขามาได้ยินอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเดี๋ยวเขาจะเคืองเอาเดี๋ยวจะพารถทัวร์มาลงพี่หลิงอีก หลายคนบอกเฮ้ยอย่าไปเปิดทางให้เฮเฟินก็คือพวกแอนตี้แฟนเข้ามาได้นะมันจ้องจับผิดอยู่แล้วมันจ้องจับผิดพี่หลิงอยู่แล้วอย่าเรียกรถทัวร์มาลงประมาณนั้นบอกก็มันพอจริงๆนี่นาก็ฉัน หลงรักพี่หลิงอะพี่หลิงร้องเพลงอะไรทำอะไรฉันก็ว่าพออะ พอไหมก็เพราะแต่อย่าไปแบบ เปรียบเทียบความหมายของแฟนคลับนะแบบอย่าเอาไปเปรียบบอกว่าเฮ้ยร้องดีกว่าต้นฉบับอีกเดี๋ยวทัวร์มาลงพี่หลิงได้ใช่ป่ะ เขาบอก จะเพราะก็พูดแค่ว่าเพราะก็พอนะแต่อย่าไปวิจารณ์แบบโอเวอร์เกินอ่ะเดี๋ยวมันจะเรียกแขกมาได้ประมาณอย่างนี้ ก็ฉันหมายความถึงฉันรู้สึกจริงๆอ่ะฉันรักของฉันจริงๆอ่ะเนี่ยรักพี่หลิงมากๆเลยตกหลุมรักพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายคนบอกว่าคือรักก็รักได้แต่ถ้าจะแบบรู้สึกอย่างนั้นจริงๆที่จะเรียก เปิดช่องทางให้ทัวร์มาลงได้อะไอความรู้สึกอย่างนั้นนะอย่าเขียนออกมาอย่าโพสต์ออกมาในที่ Public หรือที่สาธารณะมันจะเป็นการเปิดช่องให้คนเข้ามาโจมตีพี่หลิงได้นะคะเพราะว่าตอนนี้อยู่ดีๆพี่หลิงก็แบบดังเป็นดาวรุ่งอ่ะมันย่อมมีแบบคนหมั่นไส้อ่ะ ก็คือสังคมคนเอเชียเนอะ เอ๊ะฝรั่งเป็นมะแต่คนไทยก็เป็นนะหรือว่า ถ้าคนจีนพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าคนจีนก็ต้องเป็นแหละสังคมคนจีนคืออย่าเด่นอย่าดังจะเป็นภัยเคยได้ยินสำนวนนี้มะ ที่สอนว่าอย่าเด่นมากจะเป็นภัยอะไรประมาณนั้นน่ะ แสดงว่าเมืองจีนก็เป็นคนไทยก็เป็นแบบจะหมั่นไส้ขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบ ดาวอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวมันก็เปล่งแสงออกมาเองเนาะ ตอนนี้ก็เปล่งแสงแล้วล่ะแต่ว่าจะอยู่ยาวนานคงทนไหมก็ พยายามหลีกเลี่ยงให้คนหมั่นไส้น้อยลงที่สุดอะเนาะ มีคนรักก็มีคนเกลียดก็มันเป็นของคู่กันนะคะตามหลักพุทธศาสนานะทุกอย่างมันมีขั้วตรงข้ามกันอยู่ มันมาพร้อมกันละค่ะนะก็พยายามหลีกเลี่ยงประเด็นนี้เขาสอนกันนะในโซเชียลจีนเขาบอกว่า รักมากก็เป็นอย่างเงี้ยแหละหลายคนเข้าใจความรู้สึกของน้องคนนี้นะ ที่พูดแบบว่าพี่หลิงร้องดีกว่าต้นฉบับอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกรักมากก็เป็นอย่างนี้แหละเข้าใจ บอกใช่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 ฉันรู้สึกว่าพี่หลิงนะทั้งสวยทั้งหล่อทั้งน่ารักคือได้หมดทุกมุมทุกเทสจะเอาแบบไหนล่ะจะหล่อก็ได้จะสวยก็ได้จะน่ารักก็ดีอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกรักหลิงหลิงมากยิ่งขึ้นไปอีกนะจากสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วจาก Standard Prop เนี่ยเขาบอกเนี่ยทั้งวันไม่เป็นอันทำอะไรดูแต่คู่หลิงออมจนตาแฉะแล้วเนี่ย นะ เขาก็บอกว่าโอ้ยพี่หลิงนี่แบบ จุดหนึ่งนะที่เออ่านจากพวกสื่อโซเชียลเมืองนอกก็คือเขาชอบหลิงหลิงตรงที่ดูเป็นคนใจดีอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง คนจีนเขาจะชอบแนวนี้นะอย่างที่เออ่านมาที่เขาชอบคุณแอฟทักษะออนหนึ่งในนั้นก็คือดูเป็นคนใจดีดูเป็นคนดีดูเป็นคนใจดีนุ่มนวลอ่อนโยนโดยเฉพาะลักษณะท่าทางของคุณแอฟที่พูดแล้วแบบ เนิบเนิบช้าๆเขาจะชอบมากเลย เพราะคนจีนสงสัยเจอแต่แนวแบบ พูดแบบฉึกฉักห้าวๆห้วนๆอะไรอย่างงี้มั้ง มาถึงพี่หลิงก็เหมือนกันพี่หลิงก็ออกแนวนั่นแหละค่ะ เนิบเนิบอ่อนโยนเนี่ย แนวใจดีอย่างเงี้ยเขาจะชอบมาก จะได้ใจแม่จีนง่ายๆมากเลยนะ ก็เรียกได้ว่านี่ล่ะ เขาก็มาเตือนกันนะรักกันก็คือเกาะกลุ่มกันแน่นๆเลย นะ พี่หลิงทำอะไรหรือว่าแฟนพี่หลิงแฟนคลับคนไหนที่แบบ เริ่มจะ อวยพี่หลิงจนแบบเดี๋ยวให้คนเขาหมั่นไส้ยิ่งขึ้นไปอีกได้ง่ายๆ เขาก็จะมีการเตือนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามากไปอย่ามากไปเดี๋ยวคนอื่นเขาหมั่นไส้เดี๋ยวจะกลายเป็นให้เขาโจมตีได้นะ หลายคนบอกเฮ้ยหลิงหลิงน่าจะ มาเปิดคอนเสิร์ตที่เมืองจีนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าร้องเพลงได้เพราะมากสังเกตหลายครั้งแล้ว ตอนที่ร้องเพลงของทวินเมื่อครั้งแฟนมีที่ฮ่องกงเหมือนกัน ก็เลยมีคนเข้ามาบอกว่ามันเปิดไม่ได้หรอกนะ มาเปิดคอนเสิร์ตที่เมืองจีนถ้ามาเป็นคู่หลิงออมนะ เพราะว่ารัฐบาลจีนเขาไม่ให้แนว GL เข้ามาเลย ค่อนข้าง strict เข้มงวดมากๆ หลายคนเข้ามาเถียงว่าเฮ้ย สมัยก่อนตอนนั้น Yes or No อ่ะ สมัยที่คุณออมสุชากับตินาเนาะยังมาเลยมาหูหนานนะฉันจำได้มาหูหนานกับถ้าไม่แน่ใจฉางซานะ ขออภัยถ้าจำผิดนะ แต่หูหนานนะไปแน่ๆ ยังมาที่จีนแผ่นดินใหญ่เลยตอนนั้นน่ะเขาบอกตอนนั้นมันกี่ปีมาแล้วจ้ะเธอ ตอนนั้นรัฐบาลเขายังไม่คุมเข้มขนาดนี้ แต่หลังๆมาเรื่อง GL อะไรพวกนี้เขาจะคุมเข้มมาก ห้ามเข้าประเทศจีนมาเล่นคอนเสิร์ต เพราะเขากลัวว่าเยาวชนจะ เลียนแบบ โอ้แล้วก็สังคมการทำงานเขายังไม่ยอมรับเรื่องรักร่วมเพศ เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอว่าถูกจับได้ว่าเธอรักร่วมเพศมีรสนิยมอะไรอย่างเงี้ยชายรักชายหญิงรักหญิง อย่าหวังเลยว่าจะก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงาน แล้วก็สังคมด้วยนะคะ สังคมยังไม่เป็นที่ยอมรับมากนัก ในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ แต่เขาบอกถ้าเป็นฮ่องกง มาเก๊าไต้หวันอย่างเงี้ยโอเคมาได้เลยมาได้เลยนะ ก็คือประเทศเสรีอันนี้ก็ว่ากันไม่ได้ก็รัฐบาลจีนคนเขาเยอะนะคะแล้วผู้ชายเขาก็เยอะ แน่นอนมีอยู่แล้วแหละมีอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ควบคุมให้ดีต้องรู้นะ พวกคนจีนพวกนี้เวลาเขาห้าวเขาห่ามขึ้นมาเขายิ่งกว่าประเทศไทยอีกนะ จริงๆจะเอาไม่อยู่อ่ะรัฐบาลจะคุมไม่อยู่ เพราะฉะนั้นรัฐบาลเขาก็เลยต้องตัดไฟแต่ต้นลม นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวของเขานี่เป็นหอแต๋วแตกขึ้นมานี่จะแตกยิ่งกว่าเมืองไทยอีกนะ เอาจริงคนเขาแรงนะ จริงๆ เขาก็เลยแบบถ้าใครมีทางเลือกเขาก็จะมาที่ไทยถ้าเป็นไปได้ ก็ต้องหาทางหนีออกนอกประเทศไป แต่ถ้าอยู่ที่ประเทศจีนเองไปไหนไม่ได้ต้องถูกควบคุมอย่างแน่นหนาในเรื่องราวเหล่านี้นะคะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็มาฝากกันเล็กๆน้อยๆตรงนี้ละกัน ใครมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างกับเนื้อหาสตอรี่ในคลิปเรื่องนี้ในคลิปนี้ก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้ล่างเลยนะ แต่พี่หลิงหลิงร้องเพลงเพราะจริงๆ เห็นมาหลายครั้งแล้ว ร้องเพลงทวินก็กินใจเหลือเกินนะคะ ร้องเพลงเนี่ย Yesterday Was More ก็เพราะมาก เพราะมากจริงๆ เป็นคนมีพรสวรรค์นะ ยังไม่เคยเห็นพี่หลิง โอ้โห ถ้าพี่หลิงนะ เอาพี่หลิงมาดีดกีตาร์แล้วร้องเพลงคอไปด้วยนะ หาเงินเข้าเป๋าได้อีกจ้า โอ้ แต่พี่หลิงหลิงนี่ เขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลใช่ป่ะ ถ้าแบบเข้าโซเชียลเยอะๆหน่อย พวก TikTok อะไรอย่างเงี้ย ถ้าทางช่องไม่ห้ามนะ โอ้โห เลี้ยงกระแสได้อีกนานอ่ะ บอกแล้วไงคะว่าพี่หลิงหลิงมีอะไรที่น่าค้นหาในตัวอีกเยอะ เชื่อว่ายังมีอีกเยอะนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงตรงเท่านี้ละกัน สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ